สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็น ฟีเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงยี่สิบห้านะครับ
เพราะเหตุนี้ แม้โดยพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้ามีใจกล้าพอจะสั่งให้ท่านทำในสิ่งที่ควรทำ แต่โดยความรัก ข้าพเจ้าจะขอร้องท่านดีกว่า ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นทูตของพระเยซูคริสต์และขณะนี้ถูกคุมขัง เนื่องจากการประกาศพระองค์ ข้าพเจ้าขอร้องท่าน เรื่องโอเนซิมัสลูกของข้าพเจ้า ผู้ซึ่งได้มาเป็นบุตรระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังอยู่ เมื่อก่อนนั้นเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่าน แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและข้าพเจ้า ข้าพเจ้าส่งเขาผู้ซึ่งเป็นดังดวงใจของข้าพเจ้ามายังท่าน ข้าพเจ้าอยากจะหน่วงเหนี่ยวตัวเขาไว้ เพื่อปรนนิบัติข้าพเจ้าแทนท่าน ในระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังเพราะข่าวประเสริฐ แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการจะทำสิ่งใดลงไป นอกจากท่านจะเห็นชอบด้วย เพื่อว่าความดีของท่านจะไม่เป็นไปด้วยความฝืนใจ แต่เป็นไปด้วยความเต็มใจ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่ง เพื่อท่านจะได้เขากลับคืนมาตลอดไป เขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป แต่ดียิ่งกว่าทาส คือเป็นพี่น้องที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าพเจ้า และสำหรับท่าน เขาเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีก ทั้งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคม และในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น หากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ก็จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้า ถ้าเขาทำผิดต่อท่าน หรือเป็นหนี้อะไรไว้ จงคิดเอาจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปาโล เขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเองว่า ข้าพเจ้าจะชดใช้ให้ ข้าพเจ้าจะไม่พูดเรื่องที่ท่านเป็นหนี้ข้าพเจ้า แม้กระทั่งตัวของท่านเอง นี่แน่น้องเอ๋ย ขอให้ข้าพเจ้าได้ประโยชน์จากท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด และให้ใจของข้าพเจ้าแช่มชื่นในพระคริสต์ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าท่านจะเชื่อฟังจึงได้เขียนจดหมายถึงท่าน เพราะรู้ว่าท่านจะทำยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าขอ นอกจากนั้น ขอท่านจัดเตรียมที่พักไว้ให้ข้าพเจ้าด้วย เพราะข้าพเจ้าหวังว่าจะกลับไปหาท่านทั้งหลายอีก ตามคำอธิษฐานของพวกท่าน คำทักทายสุดท้าย เอปาฟรัส ผู้ที่ถูกขังร่วมกับข้าพเจ้าเพื่อพระเยซูคริสต์ ฝากคำทักทายมายังท่าน มาระโก อาริสทาราคัส เดมัส และลูกา ซึ่งเป็นพวกเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าก็ฝากคำทักทายมายังท่านด้วย ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายเถิด
ข้อที่แปดถึงยี่สิบห้า พูดถึงเปาโลขอร้องเรื่องโอเนซิมัส เปาโลขอร้องเรื่องโอเนซิมัส ให้แก่ฟีเลโมนว่าเปาโลส่งโอเนซิมัส ซึ่งได้เป็นทาสให้แก่ฟีเลโมน เพราะแต่ก่อนโอเนซิมัสซึ่งได้เป็นทาสหนีไปจากฟีเลโมน ในเวลานั้นโอเนซิมัส ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน แต่หลังจากได้พบกับเปาโลที่เมืองโรม ก็รับเชื่อพระเยซูแล้วได้เป็นคริสเตียนแล้ว เปาโลได้บอกว่าเมื่อก่อนนั้นเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่าน แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและข้าพเจ้า ซึ่งตอนที่โอเนซิมัสได้เป็นทาสเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ก็เลยไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อฟีเลโมน แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์เพราะเขาได้เป็นคริสเตียนแล้ว เปาโลถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นพระประสงค์ของพระองค์ เพราะหลังจากหนีไปจากฟีเลโมนแล้วก็ได้รับข่าวประเสริฐ มันเป็นการทรงนำของพระองค์แน่ เปาโลขอร้องต่อฟีเลโมนว่าเขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป แต่ดียิ่งกว่าทาส คือเป็นพี่น้องที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าพเจ้าและสำหรับท่านเขาเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีก ทั้งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคมและในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคมโอเนซิมัสเป็นทาสต่อฟีเลโมนแต่ในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งสองคนเป็นลูกของพระเจ้าเหมือนกัน เปาโลปรารถนาให้ฟีเลโมนทำตามเปาโลอย่างเต็มใจไม่ใช่ความฝืนใจ เมื่อฟีเลโมนรับโอเนซิมัสเป็นคนที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เปาโลก็มีใจที่แช่มชื่นในพระคริสต์ สรุปนะครับ หนึ่ง พระธรรมฟีเลโมนแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของฟีเลโมนและโอเนซิมัสคืนดีได้โดยการอภัยและเมตตาในองค์พระผู้เป็นเจ้า สอง คริสเตียนเราควรจะสามารถอภัยให้ผู้อื่นได้ แม้แต่ศัตรูของเรา โดยพระคุณและความรักของพระองค์ มันเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ หนึ่ง ไม่ทราบว่า ตนมีผู้ใดที่ยังไม่อภัยให้ไหม แม้ว่าท่านเป็นศัตรูกัน แต่คริสเตียนเราควรจะสามารถอภัยให้ได้ ในวันนี้ขออภัยให้ท่าน สอง ตนทำตามพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสองไหม และ ขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์ เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ สาม ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงโปรดอวยพระพร ให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ